ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดง ใครมีความทุกข์มาปรึกษา ลุงแดง นี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
ผู้สูงอายุ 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 ลำปาง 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 สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่เทศบาลเมืองพิชัยได้รับเกียรติให้มาเป็นวิทยากรบรรยายให้กับนักเรียนผู้สูงอายุซึ่งวันนี้เป็นการสำเร็จการศึกษาในวันสุดท้ายในหัวข้อสูงวัยอย่างไรให้มีความสุขและก็มีคุณค่าด้วยมีความสุขมากๆที่เห็นผู้สูงอายุก็มีความสุขในการฟังเรามาพบกับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพิชัยหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้พร้อมทั้งประธานสภาผู้สูงอายุประจำจังหวัดลำปางและทีมงานได้มาร่วมพิธีในวันนี้กันด้วยนะครับ
วันนี้ครับผม นายสองเมืองวงชัยนายกเทศมนตรีเมืองพิชัยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณวิทยากรท่านอธิษฐานวงใหญ่ ยอมรับผมนั่งฟังตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้ท่านสามารถอธิบายและบรรยายให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเทศบาลเมืองพิชัยรู้สึกจะมีความคำว่า happy ดีอกดีใจกันเป็นอย่างยิ่งครับทางเทศบาลเมืองพิชัยได้จัดกิจกรรมมอบวุฒิบัตรให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองพิชัย โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองพิชัยมาจากผู้บริหารเทศบาลเมืองพิชัยต้องการให้เกิดความเข้มแข็งและการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้กับผู้สูงอายุเทศบาลเมืองพิชัยก็มีผู้สูงอายุทั้งหมด 27.5% โดยประมาณจากประชากรทั้งหมด 13,000 กว่าคนก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุมีจำนวนมากพอสมควรในฐานะผู้บริหารเทศบาลเมืองพิชัยและเทศบาลเมืองพิชัยมองความสำคัญของผู้สูงอายุเทศบาลเมืองพิชัยจึงมีแนวทางการดูแลผู้สูงอายุอย่างใกล้ชิดเป็นกันเองและก้าวต่อไปเทศบาลเมืองพิชัยก็จะมีนักเรียนผู้สูงอายุจากรุ่นหนึ่งก็ไปสู่รุ่นที่สองชมรมผู้สูงอายุก็ต้องการย่างก้าวไปสู่คำว่าเข้มแข็งเป็นชมรมผู้สูงอายุอย่างมีความเข้มแข็งให้ความสำคัญไม่ว่าจะต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำในฐานะนายกเทศมนตรีเมืองพิชัยพร้อมที่จะให้ความใส่ใจเรื่องผู้สูงอายุเทศบาลเมืองพิชัยอย่างเต็มที่ครับขอขอบคุณครับ
ดิฉันนางพิสมัยคงสุริยศักดิ์ประธานสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดลำปางข้าเจ้าก็รู้สึกว่ามีความปลาบปลื้มใจนะเจ้าที่เห็นนักเรียนซึ่งเป็นผู้สูงอายุนะเจ้าเปิ้นมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะเจ้าและแต่ละคนก็มีความสุขนะเจ้าทางสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุเฮาก็จะมีโครงการแหล่งเรียนรู้นะเจ้าคือแต่ละจังหวัดเนี่ยหาแหล่งเรียนรู้ในเขตเทศบาลเมือง1แห่งและอบต.1แห่งซึ่งที่เทศบาลนี่เปิ่นทำงานของเปิ่นด้วยความเข้มแข็งมาตลอดทางสาขาสมาคมโดยคณะกรรมการก็คัดเลือกที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้จังหวัดในเขตเทศบาลเมืองการทำแหล่งเรียนรู้นี่มันจะมีองค์ประกอบอยู่3อย่างเนาะ อย่างที่หนึ่งก็คือต้นน้ำต้นน้ำนี้เขาก็จะเอากลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่45ปีขึ้นมาถึง59นะเจ้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มจิตอาสารวมกลุ่มกันร้องรำทำเพลงให้ตัวเก่าเนี่ยมีความสุขแล้วก็รวมกลุ่มกันดูแลผู้สูงอายุที่บ้านซึ่งเป็นกลุ่มต้นน้ำเพราะกลุ่มกลางน้ำนี่ก็จะมีเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุนะเจ้า ซึ่งโรงเรียนผู้สูงอายุนี่เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต คนผู้สูงอายุต้องเรียนรู้นะเจ้าด้วยภูมิปัญญานะเจ้าก็คือโรงเรียนผู้สูงอายุถ้ากลุ่มปลายน้ำนี่ก็คือกลุ่มฟื้นฟูเมื่อพออายุ60ปีขึ้นไปแล้วก็จะมีร่างกายนี่ก็ถดถอยเนาะ ถ้าเขาปล่อยกลุ่มนี้อยู่ไม่ได้ฟื้นฟูก็จะหลุดไปอยู่กลุ่มที่3คือกลุ่มติดเตียงนะเจ้าน่าจะได้ที่จะให้มาฟื้นฟูเพื่อจะกลับจากกลุ่มที่2เป็นกลุ่มที่1นี่แหละ เจ้าขอขอบคุณ
และนี่ก็คือความสุขความทรงจำดีๆที่ลุงแดงมีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกับผู้สูงอายุที่เทศบาลเมืองพิชัยที่ใดทำให้กายและใจลุงแดงเป็นสุขที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรมวันนี้ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วๆกันและติดตามต้นแบบของการจัดกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุของจังหวัดลำปางโดยเทศบาลเมืองพิชัยกันต่อไปนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
ผู้สูงอายุ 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 ลำปาง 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 ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง